เพลงต่อไปเป็นเพลงสุดท้ายแล้วนะครับก็ขอขอบคุณ ร้าน The Story สุพรรณ มากๆมีโพย
ไม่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 ต้องไม่ต้อง
เอาดิ เอายังไง
สองงานกินได้อยู่
อ๋อคือให้ลอง Happy Birthday ก่อน โอเคได้ ยังไงอย่างไร อ่ะ นัดแนะ
ไอชิมว่าพี่หายไปไหนแล้วอ่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to โบ ฮะ เฮ้ยดับดับทำไม ทำไมมีเทียนสี่อันนะฮะ สี่ขวบ หรือสี่สิบ อ่ะ ฮะให้เราเป่า เอ้า ยังไงวะ <laughs> ขอให้มีความสุขมากๆครับ อ่า ลืมเลย ขอให้มีความสุขมากๆแล้วกันครับแล้วก็ ทำไมทำไมต้องต้องมีเพลงขึ้นด้วย โอเคขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็ ขอให้เป็นคนดี ของสังคม เทียนดับแล้วอ่ะ อ่า ใช่ ก็ขอให้ เรียนเก่งๆ ทำงานเก่งๆนะฮะ แล้วก็ มีเงินเยอะๆ ก็เอามาซื้อ ซีดี นอกจากซีดีแล้วเนี่ย ยังมีเสื้อ ยังมีดีวีดีด้วย ถูกต้อง มีพัดลมด้วยนะ ที่ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่แต่ว่าหาหาทางแก้ได้แล้ว อ่ะ ต่อเลยครับ โอเคก็อวยพร ทุกคนที่เกิดวันนี้ไปด้วยเลยแล้วกันนะฮะ อะไรนะเซ็นซีดี ส่วนตัวมาก ทุกคนในร้าน อ่ะ เอาเลยฮะ ใจ หนึ่งใจ จะต้องการอะไร ให้มันมากมาย ให้มันวุ่นวาย เพียงเธอนั้น ใส่ใจกัน เบาๆพอให้สอง เรา ได้ทำอะไรมากมายในตอนนี้โอ้ บางเวลาไม่เป็นไรถ้าเธออยู่ไกลบางเวลาฉันเข้าใจถ้าลืมกันไป บางเวลาไม่เป็นใจ ไม่ต้องเสียดายปล่อยไปก่อนนะ คิดถึงฉันสักครั้งก็ไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายก็เจอกันในความฝัน มีอะไรดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปเหมือนกัน เบาสมชื่อ รอบหน้าอย่าให้เสียชื่อชาวสุพรรณ เธอ กับฉัน ยังต้องเดินทางไกล คงไม่สาย ไป ให้เวลากับใจได้เรียนรู้ บางเวลาไม่เป็นไรถ้าเธออยู่ไกลบางเวลาฉันเข้าใจ ลืมกันไป บางเวลาไม่เป็นใจทำไมต้องเสียดายปล่อยมันไปก่อนนะ คิดถึงฉันสักครั้งมันไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายก็เจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันใจฟังให้เราเธอไปฟังกัน โอ้โห บางเวลาไม่เป็นไรถ้าเธออยู่ไกลบางเวลาฉันเข้าใจ บางเวลาไม่เป็นใจ ปล่อยมันไปก่อนนะ คิดถึงฉันสักครั้งก็ไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายก็เจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันใจฟังให้เราเธอไปฟังกัน ค่อยๆรักกันเบาๆมีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันใจฟังให้เราเธอไปฟังกัน ค่อยๆรักกันคิดถึงฉันสักครั้งมันไม่ได้ มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันใจฟังขอเธอแค่เพียงเท่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆ ค่อยๆรักกันเบาๆ ค่อยๆรักกันเบาๆค่อยๆรักกันเบาๆ ค่อยๆรักกัน